สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ เอ่อ เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะ ในช่วงเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นพลังงานรวมนะคะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานของคุณนะคะ ขึ้นห้าไม้แล้วก็ The Hangman เนี่ย ตัวคุณ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนาะ อาจจะมีปัญหากันบ่อยด้วยคุณมีความต่างกันหรือว่ามีอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้นะ แปดถ้วยนะคะ อุปสรรคอาจจะเป็นในเรื่องของความห่างไกลนะคะ หรือความสัมพันธ์ทะเลาะกันบ่อยจนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ จะคาดหวังได้ไหมนะ หรือมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากจนเกินไปนะคะ ขึ้นห้าไม้นะ อ่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นะ หรือเขาเป็นคนที่ดูขี้กักก็ได้นะคะ ปัญหาความสัมพันธ์เป็นสี่เหรียญเนี่ยนะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ค่อยไว้ใจเขาหรือดูดูเขาไปก่อนนะคะ เหมือนอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วคุณก็ดูพฤติกรรมเขาอยู่นะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัยนะคะ ศาสนาวัฒนธรรม เชื้อชาตินะคะ อืมแตกต่างกันมากๆอะนะ แต่ก็รู้สึกถึงเคมีที่ตรงกันนะคะ แต่ก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่เป็นปัญหาเล็กน้อยนะ ตัวคุณเองเนี่ยนะ ในบางท่านบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจริงจังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณยังไม่กล้าที่จะคาดหวังนั่นเองเนาะขอดูหน่อยค่ะว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คิงถือคทานะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวราศีกัน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ หรือตัวคุณเองก็ได้ อ่า เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารเนาะ คุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันนะ รู้จักกันผ่าน อืม ออนไลน์นะ คุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้เนาะ สี่ดาบความสัมพันธ์นิ่งๆเนาะ เขาอาจจะมีช้อยหรือตัวเลือกหรือเขายังไม่ชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณเจอเนาะ หรือตัวคุณคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวขอดูเนาะว่าเขาอะรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ หกถ้วยนะ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะ โอ้ หกถ้วย หนึ่งถ้วย Judgment เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะ จริงๆแล้วอะ อืม คือต่อให้เขามีช้อยหรือตัวเลือกนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ดีที่สุด คือคนที่ใช่สำหรับเขา คือคนที่เขาอยากจะเปิดใจให้เขา รอคอยมาตลอดนะคะ อืม หกถ้วยนะคะ อยากขอคุณเป็นแฟนนะคะ อยากขอคุณเป็นคนรักเนาะ ต่อให้ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาเลือกคุณนะ เออ ขอดูสิคะ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง หกดาบ ความสัมพันธ์มันยากจังเลย จะไปกันรอดไหม อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกนะ สองดาบ คุณอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือเขาคบซ้อน เอ่อ ไม่ เอ่อ มีเราแค่คนเดียวหรือเปล่า หรือมีคนอื่นด้วย อะไรอย่างเงี้ย คุณมีความคิดสับสนไปหมดเลยนะคะ สองดาบเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าเขาเหยียบเรือสองแคมอยู่ก็ได้นะ The Sun คุณรู้สึกว่าเขาก็ใช่สำหรับคุณนะ แต่คุณก็มีความกลัวแหละนะ เออ มีความกลัวอยู่ในนั้น ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ในตัวเขานะ อาจจะด้วยสถานการณ์หรือความห่างไกลก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกในบางครั้งคุณก็คิดมาก คุณระแวงเขา คุณไม่มั่นใจในตัวเขานะ แต่ความรู้สึกจริงๆที่คุณมีให้กับเขา เขาเป็นเดอะซันของคุณนะคะ เป็นความสุขนะคะ เป็น เอ่อ คนที่ใช่สำหรับคุณนะ คุณอยากอยู่ใกล้เขาค่ะ หรือว่าทุกครั้งที่อยู่ อยู่ใกล้กันน่ะ รู้สึกมีความสุขนะ ทุกครั้งที่คุยกันรู้สึกแบบ มีความสุขมากๆนะ เขาอยากบอกอะไรให้กับคุณบ้างคะ ข้อความจากเขา สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ The Wheel of Fortune เขามองว่าคุณและเขาคือ พรหมลิขิตแน่ พรหมลิขิตนะ แล้วก็ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะ คุณอาจจะคุยกับคนในเครื่องแบบ คนทางไกลก็ได้ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษานะคะ หรือด้านการเดินทางก็ได้นะ เขาอยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะคะ อ่า เขาไม่ได้ยอมแพ้ใดๆนะคะ เขายังอยาก จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ยังมุ่งมั่นกับความสัมพันธ์นี้มากๆ อยากให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตเนาะ อืม ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ง่ายนะ แต่เขาก็ ไม่ได้ยอมแพ้กับความสัมพันธ์ นี้ หรือว่าอุปสรรคที่มีในความสัมพันธ์เนาะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ The Moon เด็กถือถ้วย หนึ่งเหรียญ คุณอาจจะเพิ่งคุยกันเนาะในบางท่านบางคนความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนยังคลุมเครืออยู่ แต่แน่นอนนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า หนึ่งเหรียญเนี่ยคุณคือคนสำคัญนะคะ คุณคือคนที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปกับคุณบ้างนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ King of Cup ว้าว สี่ไม้นะคะ Temperance การเดินทางนะคะ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะได้ย้ายที่อยู่ ไปอยู่กับเขาหรือเขาจะย้ายมาอยู่กับคุณก็ได้นะ เป็นการเดินทางได้ด้วยนะคะ คนคนนี้เขารักคุณค่ะนะ เนี่ย สี่ไม้ก็คือการได้อยู่ร่วมกันนะ อาจจะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณนะ อืมอาจจะมีการวางแผนนะคะ โยกย้ายที่จะมาอยู่ร่วมกันกับคุณนะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ อ่า แล้วเขาก็จะปรับตัวเพื่อคุณนะคะ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันไปต่อได้ แล้วก็มีความสุขที่สุด นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ มีชาวราศีธนูด้วย การพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ นะ จะไม่ช้าอีกต่อไปแล้วนะคะ นะ ความสัมพันธ์จะไปเร็วขึ้นแล้วนะอืม The Fool การเดินทาง การได้พบได้เจอกันเนาะ ถ้ายังไม่เคยเจอกันเลยคนคนนี้จะเดินทางนะคะ มาเจอคุณแล้วก็มีการวางแผนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันเนาะ อืม ก็เพื่อที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้กับคุณนั่นเองนะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ คุณคือคนที่สำคัญแล้วก็มีค่าที่สุดสำหรับเขาเนาะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์แล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์หน่อยค่ะ Knight of Cup ค่ะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ เจ็ดถ้วยรักออนไลน์นะคะ หรือว่าเป็นความรักที่มีทางเลือกแต่เขาก็เลือกคุณนะ หนึ่งถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เนาะ คุณไม่ต้องคิดมากนะ ยังไงเขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือกเยอะแต่เขาเลือกคุณนะอ่า แน่นอนเขาจะมามอบความรักความจริงใจให้กับคุณนะคะ ต่อให้ความรักครั้งนี้จะเป็นรักออนไลน์ ไม่เคยเจอกัน ดูจับต้องยังไม่ได้ ดูยังแบบ เอ่อ ไม่รู้อะค่ะว่า ว่าจะเป็นจริงได้หรือเปล่า แต่แน่นอนนะ ถ้าคุณยังคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังดูล่องลอยนะ เจ็ดถ้วยมันยังดูคาดหวังไม่ได้นะ ทิศทางเป็นไปในทางที่ดีมากๆนะ ขึ้นสิบถ้วย นะ คุณและเขาจะได้ลงเอยกัน ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแน่นอนนะ เป็น แนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาจริงใจกับคุณนะคะ คนคนนี้เนาะ เขารักใครแล้วเขาก็รักจริงค่ะ เมื่อเขาตัดสินใจที่จะมีคุณแล้ว เขาก็จะไม่มีใครแล้วนะ อ่า ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับ ชาววันอาทิตย์บ้างคะ เดทค่ะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ พ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นคุณหมอก็ได้นะ The Empress หนึ่งดาบ Devil โอ้ คนคนนี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณได้นะคะ ไพ่บอกอย่างนี้ก็ คนที่คุณพยายามตัดแต่ตัดกันไม่ขาดนะ เขาจะวนกลับมานะคะ เขาเป็นคู่แท้ของคุณด้วยนะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ